เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พี่ๆครับเดี๋ยวผม
บอยหวังเด้อนี่พี่น้องนะคะ สวัสดีทุกคน
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พี่ๆครับเดี๋ยวผมขอโทษมากๆนะครับ
หน้าสีเหลืองจักหน่อยเพราะว่าเต้นเป็นสีเหลืองพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวขอให้ทุกคนเตรียมโต๊ะก่อนแต่งโต๊ะให้เรียบร้อยแล้วก็จะพอกันอยู่บนเวทีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บอยหวังเด้อนี่บอยหวัง
อย่าเพิ่งถ่ายกันนะคะอย่าเพิ่งถ่าย
อ๋อบริการมัน รักยมเลยรักยมใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ซ้อมมาถึงแล้วนะคะ จอบอยู่ตรงนี้นะวันนี้จอบอยู่ตรงนี้ ถ้าตกก็คือไม่เห็นนะคะถ้าไม่เห็นภาพก็คือตกน้ำไปเลย ถ้าอีฉันตกน้ำนี่ อีฉันไม่มีประกัน แต่ว่าจอบอยู่หมองนี่ก็ปลอดภัยดีที่สุดนะคะ ขอเวลาสัก3 นาทีนะฮะในการจอบเพราะว่า จะต้องถ่าย ให้สายจอบดู นะครับตอนนี้บอสกำลังรอคิวขึ้นอยู่ตอนนี้ช่วงตลกพอดีซ้อมมาถึงพอดีนะครับ สับหนากอนะฮะแล้วก็จะได้ขึ้นนะครับ กลางวันกลางคืนเลยนะครับวันนี้บอสกับซอส เอายางไปยางไป ยางไป เออบังบังเป็นแขกเบิร์ดเป็นบังบังเป็นบังเบิร์ดบัง บัง บังเบิร์ด บังเบิร์ดเลยบ่เห็นแล้ว บังคอยเบิร์ด โอ้ย ตำรวจ บังเบิร์ด บ่อยได้ดอกรูปน้ำมูหัน บัง เบิ้งดากแดงพ่อตาเอานี่ บัง <laughs> ว่าแม่นได้มองดีแล้ว <laughs> สิยิ่งแงดสิยิ่งส่องให้เบิดเลยซุ่มใดบางฉัน <laughs> ระวังไว้ระวังไว้เด้อ ระวังไว้เด้อผู้ใดบางคอยคอยจะยิ่งส่องให้เบิดเลย ส่องเจ้าปิวบ่ต้องขึ้นหาไผคอยนี่แหละสิยิ่งให้เบิดเลยผู้ใดบางคอย สวนแล้ว อุตส่าห์ว่าได้มองดีแล้ว มาบังกัน
ปล่อยผมยาวใส่แดด
ให้กำลังใจซอหยกหน่อยนะฮะซอหยกหอบขอ มาจากหน้าประตูวัดเลยไกลมากนะครับ ออกมาแล้วก็เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยเซฟบอสโยกนะเออซอยโยกซอย จีแดงจีเหลืองบางข่อยโอ้ยข่อยมาถึงมันจะได้ปีนขึ้นพวกใหม่แล้วล่ะ คุณชืบลืบอยู่คุณอ่ะ หนึ่งสองสามสามสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาบังกันไว้ ให้ศิลปินแต่งโต้ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอานะ ให้ศิลปินแต่งโต้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สสเนาะเพิ่นสิเป็นสสเนาะ เอา เอา เป็นยังอ่ะ
ไปไทยอีกผู้หนึ่งไหมพี่เนี่ย ไปไทยอีกผู้หนึ่งไหม
ท่านสสกำลัง กล้องซึบลืบอยู่พี่น้อง
หมดเอากาแฟไม่อาจจะอมนะ ของอะไรไหน
อันไม่กันก็อันนี้ก็ได้
มีข้าวต้มมัดเด้อครับมีข้าวต้มมัดเด้อ
มาเด้อค่ะมาเอาเด้อค่ะ